ก๋วยจั๊บด้วยครับพี่น้องมันก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ เส้นใหญ่ น้ำซุป อืมหอม อืมหอมหอน อู้ หอมกระเทียมเจียวมาครับ เครื่องปรุงเขาก็มีน้ำส้มสายชูครับ ตามใจชอบนะครับ พริกป่นนะครับ ใส่ลงไปครับผม ตามด้วยน้ำตาลครับผม อ่ะไม่ชอบหวานมากครับผมผมจะใส่หน่อยๆ ตามด้วยโหระพาที่เราเตรียมมาครับ โรยลงไปครับผม เติมสีสันจักหน้อยครับพี่น้อง เติมสีสันจักหน่อย นะ สวัสดีครับผมเจฟตะ Channel สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับวันนี้มาผมได้เป็นก๋วยจั๊บครับผม สดก๋วยจั๊บฮ้อนๆครับ หอมมากครับ บรรยากาศอยู่ในร้านนะครับมัน มามาลองมา เป็นตาแสบ แซ่บครับไม่ต้องปรุงหลายพี่น้องแซ่บ เป็นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ ก๋วยจั๊บเครื่องในหมู มีไข่น้ำพร้อม หอมกระเทียมเจียวครับ มีตับ มีเลือดครับ มาครับพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกัน เนี่ยตุ๋นเปื่อยๆเลย ผมมักน้ำซุปไหม นัวดีแฮง หอม อืม เปลี่ยนไปหน่อยใส่กับไข่ อืม แซ่บ เข้ากันกับใบโหระพา แซ่บ สุดยอดพี่น้อง เส้นใหญ่นุ่มๆ สุดยอด นี่ครับคำใหญ่ๆ แซ่บอยู่ครับ มามาแซ่บแซ่บ บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้องก๋วยจั๊บ ร้านเขาเพิ่งมาเปิดนะครับนี่ก็เลยได้ไปอุดหนุนเขาครับ ซื้อมาสามถุงครับพี่น้อง แบ่งให้แม่แล้วแบ่งให้น้องนำครับ กินคนละถุง แซ่บพี่น้องแซ่บ บางพื้นที่มันก็จะมีเส้นหน่อยก๋วยจั๊บยวนก๋วยจั๊บนี่ก็แซ่บนะครับก๋วยจั๊บทางอุบลมันก็แซ่บแซ่บนะครับ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บ บ้านๆครับเป็นก๋วยจั๊บสูตร สูตรแบบบ้านๆแต่ก็แซ่บครับ บู๊หอนครับพี่น้อง เอาคือเก่าเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เชฟต๊ะนะครับจังจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ